สวัสดีครับ ตึกนี้เป็นตึก 3 ชั้น ขายตามสภาพนะครับ ย้ำนะฮะ ขายตามสภาพ ทำเลอยู่แยกศรีทรายมูล นะฮะ ห่างแยกไฟแดง ไปทางเซ็นทรัลนะฮะ จากห้าแยกพ่อขุน ไปเซ็นทรัล อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ห่างไฟแดงประมาณ100 เมตร อยู่ตรงข้ามโชว์รูม ISUZU ศรีทรายมูล นะฮะ กับ BYD นกเงือกเชียงราย นะฮะ ติดกับ นิ่มซี่เสง อะไรนะ นิ่มเงินด่วน นะฮะ ตึกนี้นะครับ ล็อกนี้ระหว่าง เนี่ยมีป้ายโฆษณาของ ISUZU กับ นิ่มเงินด่วน นะฮะ ก่อนถึง ปั๊ม PT นะครับ จากแยกศรีทรายมูลมุ่งหน้าบิ๊กซีเชียงรายนะครับบิ๊กซี 1ด้านหน้าตึก กว้าง 4 เมตร ลึก 6 เมตรนะครับ เข้ามาในตัวตึกก็ เป็นโถงชั้น 1โล่งๆนะฮะตัวตึกลึก 12 เมตรนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ด้านหลังอีก 6 เมตร ด้านหน้า 6 เมตรนะครับ มีห้องน้ำอันนี้ห้องน้ำ 1นะฮะ ขายตามสภาพนะครับ สำหรับผมดูโครงสร้าง บันไดคานผนังก็โอเคนะฮะแต่ก็เก่าหน่อยตามสภาพ ลูกค้าสนใจก็ ซื้อเก็งกำไรปรับปรุงเองนะครับ อันนี้ชั้นลอยครับชั้นลอย งานถาปัดสวย ดีครับพื้นขัดมัน บันได ลูกคงลูกขั้น ได้มาตรฐานนะครับ ก้าวเต็มขั้นเดินสบายไม่สะดุดนะฮะ อันนี้พื้นชั้น 2ชั้น 2ก็จะมี โถงบันไดตรงนี้แล้วก็โถงทางเดิน นะครับแล้วก็มีห้องน้ำ อยู่ชั้น 2แล้วก็มีห้องนอน 1ห้องนอน อุ้ยอันนี้ผมยังเปิดไม่ได้ นะฮะ ต่อไปขึ้นบันไดไปชั้น 3นะครับ มืดหน่อย ชั้น 3 ก็จะมี เลี้ยวขวาก่อน มีห้องนอน 1 ห้องนอน มีห้องน้ำตรงนี้นะครับ แล้วก็ มีห้องนอนตรงนี้นะครับชั้น 3 จะมี 2 ห้องนอน นะฮะ ถ้าสนใจนะครับ 062-162-4598 นะครับทักแชท inbox กันมาได้นะครับ จากชั้น 3 นะครับขึ้นมาเป็นดาดฟ้า ดาดฟ้าก็ประมาณนี้ครับ ฮะ มีหลังคาดาดฟ้าหลังคาบันได ขึ้นดาดฟ้าแล้วก็มี โล่งๆสามารถแต่ง สวนหรือทำ นี่เป็นหลังคาด้านหน้านะฮะ แต่งสวนทำที่นั่งชมวิวนั่งเล่นได้นะครับดาดฟ้าปรับปรุง ทำความสะอาด ก็ดีกว่านี้เยอะครับ ประมาณนี้ครับโอเคครับสวัสดีครับถ้าสนใจอย่าลืมทักแชท inbox หรือโทร 062-162-4598 สวัสดีครับ